เดี๋ยวนะหนึ่งสอง โอ้ย ปาโท เอวเสียเอวใส่งานบ่ได้คักๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ตายแล้วบ่จันเด้เมียข่อยปะเด้ <laughs> เอวใส่งานบ่ได้นี่เนาะตายแล้วข่อยโอ้ย โอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ อ่าหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยก็ พักระหว่างเดินทางนั่นแหละอืมพักสักเล็กสักหน่อยเนาะ ได้หยังกินบ่จัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องนี่
โดยสบายดีเนาะ
อืมได้หยังกินมื้อนี่
จ้ามมื้อนี้
โอ
จ้ามหัว้ใจ
จามหัวใจ
จ้าม
เอาเว้าเป็นตาย้านแท้ <laughs> จามเครื่องใน
จ้ามเครื่องในไก่พี่น้องเอ้ย โดย
อืมแล้วก็มีหยังนี่นะ
มีไข่ ไข่ไข่เลือดไข่ตุน
อืม ไข่ตุ๋น
โดย
อืมไข่นึ่ง
ไข่หนึ่งเนาะแล้วก็ฮอนล็อกพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ หมูข้าว
มีข้าวมื้อนี้
เอา
ว่าจัน
ได้สิอิ่มซะ
ใส่งบไปหลายเมื่อคืนนี้เบิดเบิดเงินหลายรถ
เจ้าใช้หยังเมื่อคืน อ๋อจัดงานวันเกิด <laughs> จัดงานวันเกิดใช้จ่ายเบิดล่ะ
โดย โดยมื้อนี้กินชะมี่พ่อมื้อนี้
กินจามพอมื้อนี้เนาะ
สดเชย
อืม
โดย
เอาซะพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
อืมกินกินเนาะพอกินแล้วก็สิออกเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย
อืม
วันนี้ก็แซ่บอยู่บ่ว่าจัน
แค่พี่น้อง
อืมหิวข้าวบ่จัก
อยู่แล้ว
ฝนก็สิมาแหละผู้เนาะ
มีหลังคาให้ทางหน่อย
โอ้หลังคาผู้หาดน้อยกับพี่น้องไอ้หิมทางนี่แหละ โอ้เอาเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงกินห้องท้องกันสิออกเดินทางต่อวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่เตียงก็สิแวะเวียนไปเยี่ยมอันน่ะสาวเนียมพี่น้องเอ้ย ที่เราป่วยเป็นอ่ามะเร็ง ในเม็ดเลือดขาวเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่เตียงเคยเอาเงินไปมอบให้เราเทื่อนึงแล้วก็เคยไป อ่าหาเราสองเทื่อแล้วแหละพี่น้องเนาะแต่ก่อนหันเราไปห้องหมอก็บ่ได้เจอเราพี่น้องเอ้ยก็รอบนี้ก็ อ่าบ่เตียงมีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้บ่เตียง ก็สิเข้าไปถามเราเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่าอาการเราเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยก็เอาเงินให้เราอันน่ะ พอได้ไปซื้อหือซื้อยากินพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ยก็โอเคไปเบิ่งไปชม นำกันว่าอาการเราเป็นจั่งใดเราออกมาจากโรงหมอแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเราอยู่บ้าน อ่า หนองฟือเนาะเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด เฮือนลาเป็นที่เรียบร้อยฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะปล่อยปลายยุบยับยุบยับอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้หนักหน่วงทะนวงในอยู่ได้อันนี้เนาะ ตกแฮงกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย อืมสบายดี อ่ะสบายดีแม่สบายดีโอ้ อ่าสบายดีสาวเนียม <laughs> อ่าพี่น้องเป็นได้ใดเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็กินข้าว
อืมสบายดีเป็นได้ใดไข้แน่บ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
กินข้าวได้
หากกินข้าวได้
โดย
อืมว่าหันคือว่าไปห้องหมอ ไปนอนห้องหมอบ่
โดย
อ๋อโตหากออกมานี่พี่น้องเอ้ย คือว่าเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนยางบ่เพิ่นว่า ป๊า โตพี่น้องเราแฮง แฮงแฮงขึ้นหลายกว่าเก่าบัดนี้เนาะ อืม ก็มีเหือมีแฮงกว่าเก่าอยู่บ่
โดยมีเหือมีแฮงหลายกว่าเก่า
โอ้ โดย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 เอ้าซะเนาะพี่น้องเอาใจสู้นำ อืมนอนอยู่นี่เลยบ่กลางค่ำกลางคืนกะ
นอนอยู่นี่นะ
อ๋อ
นอนอยู่นี่เลย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย แล้วก็กางมุ้งไว้อยู่เนาะอ่ายันยุงครบพี่น้องเอ้ยก็บ่มีพัดลมพัดลมมาเปิดให้เราบ่
นี่
อืม โดยอ่ะสบายดีอ่าแม่เพิ่นกับแม่ตู้เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ อื
บ่กล้าผัดแมงวัน
ม
กินไปเลย
เนาะ
โดยโดยอ่ะขอขออนุญาตเด้อตู้เด้อ
ก็
นี่ไม้นี่อ่ะฮะ อ่า ไปห้องหมอมาแล้วเนาะ
เลยไปห้องหมอ
อ่ามานั่งใกล้กันพี่ก็ได้แม่ มันบ่เห็นเนาะ
จักคืนก็ไปห้องหมอ
อ่า
หกคืน
ไปหกคืน
มา
ปอโตพี่น้องเอ้ย โดยโดย
ใครก็บ่เสียเงินอยู่เหรอเสียก็เงินคือกิน
อืม อื ม
ค่าห้องหมอห้องหมอ
โดยที่เติมเติมเลือดเติมยางให้ได้ซะ
เลือดหาเลือดพี่น้อง
น้อง
อืม
เลือดพี่น้องค่ะ
โดยโดยโดยเบิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะไปห้องหมอห้องหมอ
ก็ซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละ
อื
ก็คือคือกิน
ยาก็บ่ได้ซื้อ
มโดยแต่เพิ่นก็ช่วยเนาะ
แม่น
โดยเพราะว่าไปโรงบาลโรงหมอรัฐได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
พอดีเพิ่นช่วย อืม เติมเลือดไปจักถุงเนาะแม่
สอง
สอง
สองถุง
แม่
โอ้ ก็ไข้แน่บ่ตามแม่ว่า
ไข้แน่เลย
โอ้ว่าใครแง่เขาก็กิน้ข้าวกินยังไงอยู่
โอ เจ้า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  โอ้แต่ก่อนน่ะกินข้าวบ่ได้เลยแม่นบ่
หมอเก็บ
อืม
อันนี้ไข้แน่มันลอกเลยในหน้าในตาก็มันลอก
อืม โดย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  โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ออกมานี่ได้จักมื้อเลยเนาะออกมาจากโรงหมอ
เอาออกวันที่หยังเนาะ
อืม ประมาณเก้ามื้อสิบมื้อแหละโดย โดยโดยอันเรากินหยังแหน่ได้เนาะแนวกบแนวกินนี่
เพิ่นก็บ่ได้ให้คลำหยังเลย
มันบ่ได้ทำ
อ๋อบ่ได้ให้คลำเลย
คลำแต่เผ็ดกับเค็มเพิ่นว่า
อ๋อ โดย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 พี่น้องเอ้ย อืม ตอนนี้ก็อ่าทางครอบครัวนี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ได้มีหยังเนาะ
บ่แล้ว
โอ้โดย
ข้าวก็ซื้อข้าวกระป๋องกิโลกิน
ข้าวนี่ก็บ่ได้มีกินบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้ว
โอ้
หาผ้าหยารับจ้างหมู่แล้วก็กัดหอยพอได้ส่งให้หมู่หมู่ให้ผู้สอกผู้เซ็งพอซื้อข้าวกินลูกเอ้ย
จ้า จ้า เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้มีเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
บ่แล้ว
อืมโอ้ข้าวกระสอบหนึ่งนี่ได้กินเหิงเติบบ่แม่ห้าสิบโลนี่
เฮิง เฮิงเติบอยู่มันบ่ได้หลายคนปานใด
ข้าวสาร อืมได้บ่เดือนหนึ่ง
ก็บ่ฮอดก็สิจักหน่อยแหล้ว
ได้บ่ฮอดบ่ฮอดก็จักหน่อย
อื มโดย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 อ่ะซั่นเราไปยกข้าวมาให้กันเด้อ
โดย
เอาข้าวมาให้พร้อมสอบหนึ่งมื้อนี้เด้อ
โดยโดย
โดยโดยโดยให้ฝนก็ตกย้านเอายกมาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอจะไปไปบอกไปเด้อมื้อ
โดย โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็สิมายกข้าวไปให้เลาก่อนพี่น้องเอ้ยบ่เตียงเอาข้าวมาให้เลาพร้อมกระสอบหนึ่งแล้วก็เหลือเงินหั้นก็ไว้ให้เลามากับบ่จันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเพื่อนพี่น้องฝนตก
ฝนตกได้เมื่อกี้นี่
ฝนตกห้ำพี่น้องก็ได้เอากระสอบปกไว้
โอ้เกือบแม่นมาเบิดสอบเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสอบปักไงพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ย
สอบบักใหญ่เลยนี่เน้นๆพี่น้องเอ้ยอ่าขี้ง้อมาคลังอีกเด้บ่จันเด้
เดี๋ยว
จับให้นี่
อาจารย์ขอยกเว้นเด้อ
<laughs> ข้อยก็บ่ว่าหยังเจ้าดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นป่วยอืมบ่เตียงก็เอ้าพี่น้องเอ้ยหนึ่งสองโอ้หนักเลยบ่จันเลย
เลย
บ่ได้แม่นดิ้นๆเด้นี่นะหนักอีหลี <laughs> โอ้พี่น้องมันแน่นเนาะ
ขึ้นมาก่อนเนาะ
ข้าวสารมันแน่นๆจั่งใดบ่รู้อืมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อก็ก็โอ้ยหนึ่งสองสามเดี๋ยวเด้อหนึ่งสอง
เอ๊ะ
โอ้ยปาโธ่เอวเสียเอวใช้งานบ่ได้คักๆพี่น้องเอ้ยบัด
เออมือมาแข้งกัน
ตายแล้วบ่จันเด้เมียข่อยปะเด้เอวใช้งานบ่ได้นี่เนาะตายแล้วข่อยโอ้ยโอ้ย
สร้างว่าเนาะ
บ่
ยันเมียป้า
เว้า เว้าไปนี่แหละ
แบกเข้าแบกผู้ชายโอ้
เอว
เสีย
เข้าชาย
โอ้ย
ไม่แข้งก็จะตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้
หนักคักขนาด้
โอ ก็แบกมาหาเลย
จมมิ่งๆพี่น้องเอ้ยอึ๊บ
อืมอื
เอ้ย
ม
หนักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
นักแล้วก็
ปาโธ่เอาขอบใจหลายๆพ่อจัน
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ
โอ้โธ่หนักอีหลีพี่น้องเอ้ยมันหนักลิ้นๆเนาะ
มันเขา
เดี๋ยวเอานมไปให้เราก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็ใช่ที ยังเนาะคง เขาบอกก็สปอก็
พอออกเลย
อ่ะโอเคเนาะกับอันน่ะน้ำอันนี้น้ำนมเด้ออ่านมมันเด็กแต่ซอยนั่นแหละ
โดย
อ่าเพราะว่าได้ให้อันทาง สาวเพิ่นกินเนาะ
โดย
อ่ากินได้ทุกอย่างบ่แม่
กินได้
ได้
โอ
ทุกอย่างคนบริการรำยังไปโรงหมอ
้ โดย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  พี่น้องเอ้ยกินได้ทุกอย่าง <sighs> อันนี้ก็อ่าเรากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อืมได้หยังให้เรากินมื้อนี้เนาะ
มื้อเช้านี่กินกับหยัง
แกงเห็ดละโงก
อือฮึ
เอ้ายังมีอยู่บ่เห็ดละโงกก็ได้ โอ
เอาไปมาเครื่องดอ้กท้องดอกแกงเป็นครึ่ง
โดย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  อ่า แต่ว่าผู้ใหญ่ก็บ่ได้กินเนาะ
มา
<laughs> ไปหาเองบ่แม่
แต่
บอกเขาไปหาก็น้อยแล้วเขาไปหา
เขาไปหาเด็กน้อยก็ได้ก็เอามาไว้ก็มี
อืม โดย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  อ่าอัน เจ้าจะกินหยังแฮงที่สุดเดี๋ยวนี้
เหนียวคอ
อืม
เงี้ยวเงี้ยวคอ
อืมยันว่าแนวยากที่สุดน่ะนะ สิซื้อมาให้เนาะอืม <laughs> ยังคิดอยากในปากในคอเจ้าหั้นนะเจ้าอยากหยังเดี๋ยวนี้
คนบ่แม่นว่าคน
มันเหนียว
นั่นโอ้ย
อืม
คนอ้วนคนพี่แบบมาลงแบบแบบลง
โดย อืมแต่ก่อนเราก็ อ้วนพี่มีพญาอยู่เนาะ
โอ้ย
อื
อ้วนแล้ว
ม โดยโดยโดยเป็นไปพี่น้องเอ้ย
ก็หูมันก็หูมันก็
อ่า แต่แต่แต่หมอหมอเพิ่นว่าที่ออกมานี่เพิ่นว่าอัน เพิ่นรับประกันอยู่บ่ว่าดีอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ดีเพิ่นน่ะกินยาตามหมอสั่งเลย
อืมต้องกินยาตามหมอสั่ง
ยาโครงการนะลูกยาโครงการ
โดย แล้วก็ไปเอาเพิ่นว่ามันเบิดฮอดเดือนมาแล้วไปเอา
เบิดก็ไปเอายาไปต่อใหม่
ยาโครงการเพิ่นช่วยบ่
แม่น
โดย
โอ้ก็ดีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
รัฐบาลเพิ่นช่วย
แม่น
อ่าไปเอาฟรี
เพิ่นช่วย แม่น
เราแต่เสียค่ารถค่าเรือไปเอาแหล้วเนาะ
โดย
อืมค่ารถเทื่อหนึ่งนี่ไปเท่าใดแม่จ้างเพิ่นไป
โอ้
จักสิเท่าใดเอาบ่เคยไป
ห้าสิบ
อื
จัก
ไปฮอดตลาดนี่ห้าสิบ
ม
ไปเช้าหามาเช้าหา
อ
อืมื
ม โดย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 
ค่ารอไปพรุ่งนี้
อืมค่ากินค่าอยู่เรานี่แหละเนาะ
แม่น แม่น
รวมๆแล้วประมาณแสนปลายนี่แหละไปรอบหนึ่งก็พี่น้องเอ้ย
แม่น
เออ ยาเทื่อหนึ่งนี่เอามาให้เทื่อหนึ่งนี่ แล้วกินได้จักมื้อ ไปเอารอบหนึ่ง
กินเดือน เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งโอ้
เดือนหนึ่งไปต่อเทื่อหนึ่ง
ใครๆๆๆเดือนหนึ่งต่อเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นน่ะ
อืม โดยโดยโดยเอ้าเลาก็ดี อยู่ดอกซะเพิ่นว่าดีอยู่พี่น้องเอ้ย
ดีเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเป็นหยังแน่เนาะอ่าที่แน่ๆฮะ
มะเร็ง มะเร็งเม็ดเลือดขาวเพิ่นว่า
แม่น
มะเร็งเม็ดเลือดขาว
แม่น
อ๋อและมีอย่างอื่นนำบ่
โดย แล้วก็อิหยังผิวนอกผิวหนังเพิ่นว่าล่ะ
โรคผิวหนังพร้อม
โดย
อืม แต่ เลือดจาง โอ้
จังว่าใส่เลือดไข้แน่
แล้วก็ต้องบำรุงเลือดนะคำสิเว้าง่ายๆเนาะ
แม่
อืม แต่ตอนนี้ก็เพิ่นว่าเซาแต่ต้องกินยาต่อเนื่องพี่น้องเอ้ย ประมาณโดนบ่แม่เพิ่นว่าสิเซา
เพิ่นให้กินจนเจ้าของมันเซาเพิ่นว่า
จนท้องมันเซา
โดย
อืม มันบ่เซาก็เอาอยู่หั่นเนาะโดยโดย
อือ หากมันก็สิเซาพุ่นน่ะคันกินตามหมอนัดน่ะเพิ่นว่า
อืม
ตรงเวลา
เซาแต่ว่าต้องใช้เวลาเนาะใช้เวลาโดน
แม่น
เพราะว่าพี่น้องเอ้ยมันต้องมันต้องคอยฟื้นมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง เรามาอยู่ซี่เราก็ต้องกินแนวอาหารบำรุงนำเนาะบำรุงเลือดบำรุงยางนำพี่น้องเอ้ย
แม่น
ฮักไม้ฮักตอกฮักยาบ่ได้กินบ่นำพื้นบ้านพื้นเมืองกินแต่เพิ่นโดยตรงเลย
บ่ กินก็เพิ่น
อ๋อ
ยันพิษกับยาหั้นเด้
อย่ามันผิดกับยาเนาะ
อืม
โดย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 พี่น้องเอ้ย อืมเอาโอเคซั้นบัดนี้ก็ อ่าเดี๋ยวเราสิเอาเงินช่วย ค่ายาเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย อ่าเงินเดือนจากซื้อเครื่องซื้อของซื้อข้าวให้เลานี่แหละเนาะ
อืม
อ่าพอดีช่วยเลา ไว้ค่ารถค่าเรือไปเอาหืดเอายาหั้นแหละโดยไปเอายาเนาะ
ไปต่อยา มา
อ่า อ่าเดี๋ยวให้ทั้งไผก็ทั้งเจ้าอ่าทั้ง
ให้แม่แม่ใหญ่ก็ได้
อ่า
ฮับมา
ให้ให้เจ้ารับก็ได้แต่ให้เจ้าอ่าแม่ตู้เพิ่นก็ให้แล้วเจ้าจั่งให้เลาก็ได้เนาะ
ให้แม่ใหญ่ก็
เออ
แต่ให้เจ้าอวยพรให้เพิ่นแหน่แม่ตู้อันน่ะ
เออ
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝรั่งเศสผู้เพิ่นบ่ออกชื่อออกเสียงดอก
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อ่าอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อขอบมกขอบ
อ่า แล้วผู้ใหญ่ใจดี มามาช่วยเหลือผู้ขาทุกข์ยากงานนี้แล้วเก็บโชว์ให้เพิ่งหั่งเพิ่งมีเด้อเพิ่งกึ่งเพิ่งเกินให้จะเป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อเอาเครื่องเข่าแล้วเข่าสอบมึงกับ
โดย โดย โดย
เครื่องเงินงมยังก
โดย
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่า
ะขอบมกขอบใจ
โดย
เว้ยเอาให้เพิ่งหั่งเพิ่งมีเพิ่งหมั่นเพิ่งยืนช้ากู
โดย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  อ่าเอาบัดนี้เดี๋ยวไปมอบใส่ให้เรา
เอา
ได้เนาะ
เอา
เดี๋ยวอ่า อัน
ข้าหุบเอา
อื มโดยโดยโดย
ตาผัดยุงแมงวันหลาย
อืมยุงเข้าเนาะคำว่าบ่นั่นก็พี่น้องเอ้ย
แมงวันก็พอแมงวัน
อืมโดย
ขอบใจเด้อ
โดยโอ้ย จั่งใดก็ให้เซาไวๆเด้อ
จ้า
โดย
เออเนาะ พี่น้องเอ้ยเราก็โอ้ให้ดีให้เซาไวๆ
โดย
อืมมื้อหน้ามื้อในข้อยสิมาเยี่ยมใหม่ดอกเนาะ
โอ้ย
โดย
อืมแต่ว่าอันเจ้าแนวกินแนวอยากนี่เจ้าเจ้าอยากกินหยังเนาะเดี๋ยวนี้แนวแซ่บๆในปาก
อยากกินหยังก็มันกินบ่ได้
มากไม้มากอกเขาก็ซื้อมาให้ก็กิน
อืมหมากไม้หมากตอกหั้นแหละเนาะ
โดย
อื
เครืองวดเครือไก่อย่างแล้ว
มโดยโดยโดยอ่ะซะสู้ๆเด้อบัดนี้เด้อข้อยเมือก่อนเด้อ
โดย
เจ้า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 พี่น้องเอ้ยอ่าเอาปิดไว้เนาะอย่ายุงเข้าอืม
มีแรง
โดย <laughs> แล้วก็พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาจังใดกะเฮาบ่กวนน่ะเด้อแม่ตู้เด้อแม่เด้อเฮาขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้เนาะ
บ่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 
อ่าเจ้า
อยู่ไม่แห้งลูกก็ได้มีสุขภาพเข้มแข็งเลยอ่ะมันยืน
โดย โดย เจ้าเจ้าเจ้าอ่า นี่เพิ่นก็นอนอยู่นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
มา
อืมเพราะว่า อ่าเราเราขังไว้อ่า ดูในมันก็มันก็กีดมันห้อมเนาะ
มัน
ไป
อึดอัด
มันเป็น
ยากมา
โพดมันไปยากมายาก
กระท่อมซื่อๆพี่น้องเอ้ย อ่าเอานี่ก็เก็บไว้ให้เรากินมีมีมีคนยกเข้าไปให้อยู่บ่หรือว่ามองใจโอ้
มีมีอยู่มีอยู่
โดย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  ไปซะกลับก่อนเด้อแม่เด้อ
อืมเอาลูกเออ
อ่าโดยโดยลืมไมค์ เจ้าเจ้า
ไม่เอาหนึ่งส่วนหนึ่ง
เอาเอาก็มีเอาไม่แข้งเออไม่แข้ง
อ่าอิหยังอะน่ะ แมงเคง
แม่ล่ะ
อ๋อเอามาแต่ไสอันนี้เนาะ
อันเขาไปเก็บ
ไปเก็บเอา
โอ
เล็กน้อย้ไปหา
พี่น้องเพิ่นได้แมงเคงมาฝากบ่เจ้าของเฮือนบ่ได้เอาไว้กินบ่
บ่ได้กินอยู่
บ่บ่กินอยู่กินอยู่กินอยู่
อ๋อโดยโดยอ้าวขอบใจหลายๆเด้อสามีเด้อ
เขาบ่ขอบใจจ้ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยได้ได้แมงเคงเนี่ยเนาะ อ่าของแม่บ่เตียงมักเด้อนี่พี่น้องเอ้ยแมงเคงนี่โดย <laughs> โต อ้าวโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าทางพ่อลุงเนาะเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงผู้ใหญ่ใจดีแหละอยู่ทางต่างประเทศอยู่ทางฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงเนาะอ่าให้มาช่วยเหลือเราหั้นแหละพอได้ไว้ให้เราบ่เตียงก็ซื้อข้าวกระสอบหนึ่งข้าวกระสอบหนึ่งมันก็ตกอยู่สี่แสนปลายแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะก็เหลือเงินสี่แสนอ่าเอาไว้ให้เรา อ่าเพราะว่ายังโชคดีแต่ว่า ทางรัฐบาลเพิ่นช่วยพี่น้องเอ้ยเป็นยาโครงการเนาะอ่าก็คือบ่ได้เสียค่าหืดค่ายามีแต่ว่าเติมเลือดเติมยางก็เอาเลือดพี่น้องใส่แล้วก็อ่าเสียแต่เงินอ่าค่ารถจ้างไปเอายาเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเอากับเงินซื้อกินซื้อยากไปวันๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อาการเราก็ยังสิว่าจั่งใดเนาะอ่าดีขึ้นจักหน่อยพี่น้องก็ยังยังอยากอยู่ในอ่าระหว่างทรงๆตัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะและก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าทั้งในและต่างประเทศพี่น้องเอ้ย สำหรับครอบครัวเราก็อ่าแม่ก็เป็น เป็นแม่แม่กะหม้ายเนาะพ่อตายปะพี่น้องเอ้ยพวกลูกเราสาวสาวเนียงเองนะก็เป็น อ่าแม่ฮ้างเนาะอ่า ผัวปะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ามีแต่ผู้หญิงครอบครัวเราเนาะแล้วก็อยู่นี่แหละปลูกกระท่อมน้อยอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่มีที่มีทาง เป็นที่หลักแหล่งเนาะพี่น้องเนาะอันที่ทางนี่ก็เป็น ดินของทางทางพี่น้องเพิ่นว่าซั่นแล้วก็อยู่ อาศัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าลำบากลำบนอยู่ครอบครัวเรากับพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ให้กำลังใจนำกันพี่น้องเอ้ยสู้ๆเนาะเดี๋ยวมันก็จักมื้อหนึงก็คงดีขึ้นพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยมืดฝนมาแล้วยันฝนตกค่ำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ